โมเดลธุรกิจของ FIGR คืออะไร โมเดลธุรกิจของ Figure Technology สามารถแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ และเน้นการใช้บล็อกเชนเพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำหรับตลาดทุนในอนาคต 1. ธุรกิจสินเชื่อภายใต้แบรนด์ Figure การสร้างรายได้มาจากค่าธรรมเนียมเริ่มต้นและดอกเบี้ยที่เก็บจากผู้บริโภคโดยตรงในการให้สินเชื่อประเภทต่างๆ เช่น HELOC การสร้างมูลค่า การใช้บล็อกเชนทำให้กระบวนการให้กู้ยืมเป็นไปอย่างรวดเร็วต้นทุนต่ำ และมีประสิทธิภาพสูงกว่าสถาบันการเงินแบบดั้งเดิม 2. โครงสร้างพื้นฐานและตลาดทุน การสร้างรายได้ การขายเทคโนโลยีและบริการบล็อกเชนให้กับสถาบันการเงินอื่น ๆ มากกว่า 170 ราย เช่น ธนาคารและสหภาพเครดิตเพื่อใช้ในการจัดการและแปลงสินทรัพย์ดั้งเดิม ให้อยู่ในรูปโทเค็นบนบล็อกเชน การสร้างมูลค่า การทำให้สินทรัพย์ที่ไม่เคยมีสภาพคล่องมาก่อน เช่นสินเชื่อ สามารถนำมาซื้อขาย และลงทุนในตลาดทุนดิจิทัลได้อย่างรวดเร็วและโปร่งใส โดยการนำสินทรัพย์เหล่านี้มาอยู่บนบล็อกเชน กล่าวโดยสรุป FIGR Technology Solution คือบริษัทที่มุ่งมั่นที่จะปฏิวัติตลาดการเงิน และตลาดทุน โดยการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อลดต้นทุนเพิ่มความเร็วและสร้างสภาพคล่องใหม่ ให้กับสินทรัพย์ทางการเงิน โดยมีธุรกิจหลักเริ่มจากบริการให้กู้ยืมแก่ผู้บริโภคที่ขับเคลื่อนด้วยบล็อกเชน